สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตามติดชีวิตเราในวันนี้จะเจอกันบริเวณหน้าแคชเชียร์ที่ทำงานของผมนะครับ อยู่กับเครื่องเสียงแล้วก็ไมโครโฟนเมื่อกี้ไลฟ์สดจบแล้วนะฮะจบแล้วแล้วก็จะมีไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งต่อไปนะครับ กิจกรรมงานห้างก็อยู่ประมาณนี้แหละ คือช่วงต้นเดือนก็จะมาช่วยๆกันนะครับ ทั้งไลฟ์สดทั้งโฟนสด โฟนให้คุณลูกค้าที่มาเที่ยวที่ห้างรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ เพราะบางคนก็ เพิ่งมาห้างครั้งแรกก็มีบางคนก็มาทุกครั้ง แต่ว่าบางทีเราขยับขยายจุดต่างๆ ไปอยู่อีกจุดหนึ่งบ้างอะไรบ้าง เพื่อความสะดวกในการจับจ่ายใช้สอยของคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด การรักษาระยะห่างการที่จะจัดของจัดสินค้าให้คุณลูกค้าได้ซื้อเนี่ยเราก็ ห่างๆกันนิดนึงอาจจะสลับจุดกันบ้างนะครับ อย่างจุดรูดบัตรก็ย้ายไปอยู่หน้าห้าง ให้พื้นที่โปร่งสะดวกแล้วก็จัดให้คุณลูกค้าห่างกันเมตรกว่าเมตรกว่าเมตรกว่า มีเจลแอลกอฮอล์ให้สวมหน้ากากอนามัยอันนี้ผมก็ประมาณนี้จริง ๆนะครับ ก็ นี่แหละก็เรียกว่าตามติดชีวิตเราให้ได้เห็นเลยว่าเนี่ยวันนี้สนุกสนานแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับ สนุกจริงๆแต่ละวันนะครับนะก็เรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยว ขอโฟนแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งพอดีคุณลูกค้าเข้ามาเยอะนะอาจจะหาจุดรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เจอนะครับ
ก็สำหรับคุณลูกค้าที่เข้าสู่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับจุดรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็อยู่ที่ประตู 1 KFC นะครับเดินเข้าประตู เดินออกประตู KFC โทษทีนะฮะออกไปทางประตู KFC ถ้าคุณลูกค้าที่ อยู่ด้านหน้าแล้วก็สบายๆนะครับจะเห็นจุดรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ด้านหน้าอยู่นะครับถ้าคุณลูกค้าที่เข้ามาทางอาคารใหม่ ประตู 3 ประตู 4 ประตู 5 ประตู 5 ศูนย์อาหารเข้ามาเนี่ยหน้าแคชเชียร์อาจจะหาจุดรูดบัตรไม่เจอนะครับ เราขยับขยายช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ไปอยู่ที่ด้านหน้าของด้านหน้าของประตู KFC นะครับ คือพูดไปด้วยมองกล้องไปด้วยก็ <laughs> ประมาณนี้จริงคุณลูกค้านะฮะก็ช่วงเช้าๆก็อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้ได้กับทุกแผนกของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์เลยนะครับมันจะเป็นแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับของกินของใช้สินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็แผนกอาหารสดนะครับที่ไปไลฟ์สดกันเมื่อกี้นะครับแผนกอาหารสดก็ไลฟ์สด ก็เห็นเนื้อหมูราคาไข่ไก่วันนี้นะฮะไข่ไก่ซิลิเนียมก็วันนี้ 79 บาทต่อแผงนะครับไข่ไก่วันนี้นะฮะลืมดูราคาเนื้อหมูให้คุณลูกค้าอีกแล้ว <laughs> เดินมาเชิญจ้าเชิญจ้าฝั่งนี้เชิญครับ ก็เรียนเชิญคุณลูกค้านะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ที่แผนกซูเปอร์มาร์เก็ตอาหารสดนะครับแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าวนะฮะชุดชั้นในแผนกแบรนด์เนมทั้งหมดได้เลยนะคุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ก็ถือว่าเป็นแผนกซูเปอร์กันทั้งนั้นเลยนะครับสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าบางคนได้700 บาทบางคนได้800 บาทถ้าราคาเกิน700 บาทหรือ800 บาทแล้วก็เพิ่มเป็นเงินสดได้เลยนะครับก็เรียนเชิญนะฮะคุณลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ในช่วงนี้นะครับวันนี้ก็วันที่2พฤศจิกายนแล้วนะครับก็เรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะบริเวณหน้าแคชเชียร์ก็ยินดีต้อนรับเสมอแล้วก็ทุกๆแผนกด้วยนะครับที่แผนกโปรโมชั่นหนึ่งช่วงนี้เราจัดรายการ His and Her Grand Sale 2021 นะครับกับสินค้าในเครือ ICC ทั้งหมดเลยมาลดราคากันเยอะแยะมากมายลดราคาสูงสุดถึง 70% ด้วยกันนะครับมันจะเป็น Arrow นะฮะกีฬาโรสนะครับชุดชั้นในวาโก้แล้วก็อะไรอีต่อมีอะไร BSC ทั้งหลายก็มาลดราคากันโอ้โหถูกจริงๆนะครับ His and Her Grand Sale นะครับอยู่ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้าน หรือคุณลูกค้าที่ อยู่บริเวณด้านหน้าแคชเชียร์ตรงนี้ได้ยินเสียงแล้วก็ตามเสียงตามสายกันมาเลยนะครับหน้าที่ His and Her Grand Sale กันในช่วงนี้จะรายการถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 เท่านั้นเองนะครับ
โอเคนะตามติดชีวิตเราในช่วงนี้นะครับเนี่ยมีตัวอย่างของการโฟนด้วยไม่ใช่ตัวอย่างนะของจริงเลยแหละ <laughs> การโฟนด้วยให้คุณลูกค้าอีกแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตามติดชีวิตเราหรือเก็บไว้ดูตัวเองเวลาตัวเองอายุมากขึ้นนะเวลาอายุมากขึ้นเก็บไว้ดูเก็บไว้แบบ นะลูกหลานมาดูคุณพ่อโอ้โหช่วง หนุ่มๆลุยกันเต็มที่เลยเนี่ยทำงานแบบนี้นะฮะหรือ คุณตาเห็นไหมผมมีลูกสาว2 คนนะถ้าหลานก็ต้องเรียกคุณตาคุณตาคุณตาทวดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือกะเอาไว้ว่าถึงประมาณสัก100 ปีประมาณนี้นะฮะก็ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมกันนะครับว่านี่คุณตาคุณตาทวดทำอะไรประมาณนี้จริงๆนะ โอ้ชอบชอบชอบก็เก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์เวลาเราจะดูตามติดชีวิตเรานะครับแล้วก็ประมาณนี้จริงอาจจะเป็น EP เป็นพันๆก็ได้ตอนนี้แค่ธรรมดานะไม่ได้แบบถ่ายทุกวันนะธรรมดานี่ก็ประมาณ400 กว่า EP ละถ้าบวกกับสีสันชีวิตด้วยก็ประมาณโอ้น่าจะ600แล้วนะ สีสันชีวิตก็ปาเข้าไป175แล้วก็ตามติดชีวิตเรา428โอ้โห500เกือบ600ตอนละ600ตอนนะโอ้โหเยอะมากนะก็เก็บเอาไว้ดูเป็นอนุสรณ์ให้ คนรุ่นหลังได้ดูไม่เราอาจจะแก่ตัวไปแล้วก็นั่งดูน่าจะดีอะไรประมาณนี้โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ